สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ฮะ คลิปนี้ <coughs> บ้านนี้ได้มาสององค์นะครับ ลงรักทั้งคู่นะ นี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์องค์หนึ่ง แล้วก็พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับผม <coughs> ช่วงนี้พระลงรักมาแรงนะครับ เห็นเซียนโชว์กันนะครับ นี่ฮะ ได้มายกคู่เลยนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ ลองชมดูนะครับผม พิมพ์ใหญ่ รักแห้งๆดีครับ อืม คมนะ พระคมดี เนื้อในหนึกนุ่มนะครับผม เนี่ยองค์นี้หลังสวยนะครับ ได้หลังสวย ผมซื้อเพราะข้างหลังเลยนะ เนื้อแห้งนะ หนึกนุ่ม รักแห้งๆนะครับ ปัดฝุ่นนิดหน่อยนะ ไม่ได้ล้างเลยนะครับตรงนี้ นี่ฮะ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับ แห้งแต่สองมันนะครับผม พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ นี่หลักแห้งๆนะครับ ช่วงนี้พระลงรักมาแรงนะ เห็นเซียนโชว์กันเยอะนะนะครับ นี่ฮะ เนื้อเน่าๆดีนะครับผม ใครชอบจัดไปนะ องค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย พอนะครับ นะฮะ นี่หลังสวยมากนะครับ ช่วงนี้เนาะช่วยๆกันไป แบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันไปนะ ปรับไฟแป๊บนึง แล้วแต่ทุนนะ มาตามทุนนะครับผม บางองค์ทุนมาแพงก็ต้องขอนิดหนึ่งเนาะ วิ่งไกลนะครับ ผมวิ่งวันหนึ่งสองร้อยโล สองร้อยกว่าโลนะ วิ่งไกลทุนมันก็เยอะเนาะ ค่าน้ำมันวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อย นี่ฮะ นี่ฮะ ลักแห้งดี อันนี้ผมปรับจอเป็นแนวตั้งนะปกติเป็นแนวนอนนะก็เลย ไม่คุ้นกับเลนส์เท่าไหร่นะนี่รักแห้งๆนะครับ มีเบลอบ้างต้องขออภัยนะฮะ คือถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยมันจะได้ภาพเต็มจอ นะครับผม ถ้าเป็นแนวนอนภาพมันก็จะแบนๆเนาะ ภาพจะเล็กนะครับอาจจะเห็นไม่สะใจนะ นี่รักแห้งดีนะตรงนี้นะครับ เอา สี่พันห้าร้อย พอนะครับราคาแบ่งปันเนาะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะพระบ้านๆเลยครับผม มา อีกหนึ่งองค์นะครับเป็นทรงเจดีย์นะฮะทรงเจดีย์ อันนี้ก็รักแห้งดีนะครับ ผิวเปิดหน่อย นี่ฮะ แห้งๆดีนะครับ ชมด้านข้าง ใครชอบพระลงรักนะครับ จัดไป ทุนมาไม่แพงก็ว่ากันไปนะนะครับ เอฟ ซี นะฮะทุนแพงก็ขอนิดนึงเนาะ ชั่วโมงนี้นะครับบวกไม่เยอะนะ บวกนิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับ แห้งๆนะเนื้อแห้งๆเลยไม่ได้ล้างเลยตรงนี้ ปัดๆเอานะกลัว ล้างแล้วรักจะร่อนนะเพราะรักเก่ามากนะ บางทีรักบางตัวนี่เก่ามากจนเน่านะ ล้างโดนน้ำรักมันจะพองนะ นี่ฮะ จัดไปองค์นี้เอา เปิด สามพัน พอนะนะครับตรงนี้นะ เปิดตามความสวยเนาะ ชอบก็ทักมาต่อรองได้นะครับผมนะยกคู่เลยก็ได้นะบ้านเดียวกันนะครับตรงนี้นะ ลองดูครับพิมพ์ใหญ่กับ ทรงเจดีย์นะครับผม สององค์นะครับแพ็คคู่นะฮะบ้านเดียวเลยนะครับ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมนะเช่นเคยครับราคาคุยกัน นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ